สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านขอต้อนรับสู่ไอเดียลงทุนนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 2025 ของ Rocket Lab กันครับ ต้องบอกว่าเป็นบริษัทอวกาศที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคเลยก็ว่าได้ แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ มาจากเอกสารทางการของบริษัทโดยตรงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแถลงข่าวหรือว่าเอกสารที่ยื่นต่อ SEC เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าข้อมูลเป๊ะแน่นอนครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขพาดหัวกันเลย ไตรมาส 3 ของปี 2025 Rocket Lab ทำรายได้ไปเท่าไหร่ 155 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ คือมันไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขที่ดูเยอะนะ แต่นี่คือรายได้รายไตรมาสที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ของบริษัทเขาเลยครับ แล้วไอ้ตัวเลข 155 ล้านเนี่ยมันน่าทึ่งขนาดไหน ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน จากแค่ 104.8 ล้าน นั่นเท่ากับว่ารายได้ของ Rocket Lab โตขึ้นมาถึง 48%ในปีเดียว โอ้โห นี่คือการเติบโตแบบก้าวกระโดดของจริงเลย มันชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่าบริการของเขาเนี่ยกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมหาศาลเลยแหละครับ แม้แต่ตัวผู้ก่อตั้งแล้วก็ CEO เองนะครับ อย่างเซอร์ปีเตอร์เบคก็ออกมาตอกย้ำความสำเร็จนี้ด้วยตัวเองเลย เขาบอกว่าไตรมาสนี้เราทำสถิติใหม่อีกครั้ง ด้วยรายได้ 155 ล้านดอลลาร์ แล้วที่สำคัญเลยนะ คืออัตรากำไรขั้นต้นก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์เหมือนกันที่ 37%โมเมนตัมของเราตอนนี้แข็งแกร่งมาก เห็นไหมครับว่าผู้บริหารเขาไม่ได้มองแค่ตัวเลขรายได้อย่างเดียวนะ แต่เขาภูมิใจกับประสิทธิภาพในการทำกำไรขั้นต้นที่มันดีขึ้นด้วย เนี่ยแหละครับคือสัญญาณของความเชื่อมั่นจากคนในจริง ๆ เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นภาพรวมที่ดูสวยหรูจากตัวเลขรายได้ไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาขุดลึกลงไปอีกหน่อย มาดูกันที่สถานะทางการเงินของบริษัทกันให้มากขึ้น เพื่อที่จะได้เห็นว่าภายใต้รายได้ที่ทำสถิติใหม่เนี่ย ความสามารถในการทำกำไรจริง ๆ ของบริษัท มันเป็นยังไงแน่ และนี่คือคำถามสำคัญที่เราต้องตั้งเอาไว้ในใจเลยครับว่า ไอ้รายได้ที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์เนี่ย มันบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดของบริษัทแล้ว จริงหรือ หรือว่ามันยังมีมิติอื่น ๆ ที่เราต้องมองให้ลึกลงไปกว่านี้อีก มาดูตารางนี้กันดีกว่าครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะ เป็นเหมือนงบกำไรขาดทุนแบบย่อๆ ดูสิครับ รายได้รวมกำไรขั้นต้น พุ่งขึ้นชัดเจนมาก ซึ่งก็ตรงกับที่ CEO เขาพูดไว้เป๊ะๆเลย แต่พอเราเลื่อนสายตาลงมาดู เอ๊ะ operating loss หรือว่าขาดทุนจากการดำเนินงาน มันกลับเพิ่มขึ้นนิดหน่อยฮะ แล้วที่พีคกว่านั้นคือบรรทัดสุดท้ายครับ net loss หรือขาดทุนสุทธิเนี่ย เฮ้ย มันลดลงแบบฮวบเลยนะ จากเกือบเกือบ52 ล้านดอลลาร์ เหลือแค่ 18.3 ล้านดอลลาร์ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ คำตอบมันซ่อนอยู่ในเอกสาร 10Q ครับ เขาบอกว่าบริษัทเนี่ยเขามีการบันทึกประโยชน์ทางภาษีก้อนใหญ่มากถึง 41 ล้านดอลลาร์ ซึ่งส่วนใหญ่มันมาจากการที่เขาไปซื้อกิจการ GOST เข้ามา เนี่ยแหละครับ คือภาพที่ชัดเจนเลยว่า แม้ตัวเลขรายได้จะดูสวยหรูมาก แต่พอมาดูเรื่องกำไรจริง ๆ แล้วเนี่ย เรื่องราวมันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในตอนแรกเยอะเลยครับ แล้วไอ้เงินที่ขาดทุนไปเนี่ย มันหายไปไหนล่ะ คำตอบส่วนใหญ่นะครับ มันอยู่ในค่าใช้จ่ายก้อนโตที่เรียกว่า R&D หรือก็คือการวิจัยและพัฒนานั่นเอง ซึ่งมันพุ่งไปถึง 70.7 ล้านดอลลาร์ แล้วเงินก้อนนี้ส่วนใหญ่ถูกเอาไปทำอะไร ก็คือถูกทุ่มไปกับการพัฒนาจรวดนิวตรอนรุ่นใหม่นั่นเองครับ ถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ Rocket Lab กำลังยอมขาดทุนในวันนี้ เพื่อเดิมพันกับการเติบโตแบบมหาศาลในวันข้างหน้านั่นเองครับ ทีนี้เราไปดูกันต่อในส่วนถัดไปเลยครับว่า แล้วอะไรล่ะคือเครื่องยนต์ที่กำลังขับเคลื่อนการเติบโตของ Rocket Lab อยู่ ทั้งในมุมของสัญญาใหม่ๆ และก็การเข้าซื้อกิจการเชิงกลยุทธ์ที่กำลังจะกำหนดทิศทางอนาคตของบริษัทเลย ในไตรมาสที่3เนี่ยต้องบอกว่ามีความสำเร็จที่สำคัญสำคัญเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือการเซ็นสัญญาปล่อยจรวดอิเล็กตรอนได้มากถึง 17 ภารกิจ นี่เป็นสถิติใหม่ของบริษัทเลยนะ มันแสดงให้เห็นว่าจรวดขนาดเล็กของเขาเนี่ยยังคงเป็นที่ต้องการของตลาดสูงมาก นอกจากนี้ยังปล่อยจรวด Hutch เพื่อทดสอบเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกสำเร็จไปถึง 2 ครั้งติดๆกันเลย แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยก็คือการปิดดีลซื้อบริษัทเซ็นเซอร์ที่ชื่อว่า GOST แล้วก็การเปิดฐานปล่อยจรวดแห่งที่ 3สำหรับจรวดนิวตรอน ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนเป็นก้าวที่สำคัญมากๆ เพื่อไปสู่อนาคตครับ เรื่องของการเข้าซื้อกิจการ GOST เนี่ยผมว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือ GOST เป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านเซ็นเซอร์แสงกับอินฟราเรด ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญมาก ๆสำหรับ payload หรือก็คือสัมภาระของยานอวกาศ โดยเฉพาะในตลาดความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ การซื้อกิจการครั้งนี้มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า Rocket Lab ไม่ได้เป็นแค่บริษัทที่ให้บริการรถขนส่งอย่างจรวดอีกต่อไปแล้ว แต่เขากำลังขยายขีดความสามารถไปสู่การสร้างสินค้า หรือก็คือ payload ที่จะบรรทุกไปด้วย ซึ่งมันจะทำให้บริษัทสามารถให้บริการได้แบบครบวงจรหรือ end to end และก็เพิ่มมูลค่าให้กับลูกค้าได้มากขึ้น โดยเฉพาะลูกค้ารายใหญ่อย่างภาครัฐนั่นเองครับ มาอัปเดตความคืบหน้าของโปรเจกต์ที่ทุกคนจับตามองกันอย่างนิวตรอนกันบ้างดีกว่าครับ คือตอนนี้เนี่ยฐานปล่อยแห่งใหม่เปิดใช้งานเรียบร้อยแล้ว แผนล่าสุดก็คือจรวดลำแรกจะไปถึงฐานในช่วงไตรมาสแรกของปี 2026 แล้วก็จะพร้อมปล่อยจริงหลังจากที่ผ่านการทดสอบทุกอย่างเรียบร้อย ที่เราต้องจับตาดูโปรเจกต์นี้ก็เพราะว่านิวตรอนนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะพา Rocket Lab ก้าวไปสู่ตลาดที่มันใหญ่กว่าเดิมมากๆ นั่นก็คือตลาดดาวเทียมขนาดกลาง แล้วก็กลุ่มดาวเทียมนั่นเอง และในส่วนสุดท้ายนะครับ เราจะมองไปข้างหน้ากัน เพื่อเปรียบเทียบระหว่างภาพอนาคตที่ดูสดใสที่บริษัทเขาคาดการไว้ กับความเสี่ยงและความท้าทายต่างๆ ที่เขาเปิดเผยไว้ในเอกสารทางการเงิน เพื่อให้เราเห็นภาพที่มันสมดุล และก็ครบทุกมิติจริง ๆ ครับ แล้วไตรมาสหน้าล่ะจะเป็นยังไง Rocket Lab เขาคาดว่ารายได้จะโตต่อเนื่องไปอีกนะครับ ไปแตะระดับ 170 ถึง 180 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว โดยที่อัตรากำไรขั้นต้นก็ยังคงแข็งแกร่ง นี่คือสัญญาณความเชื่อมั่นจากผู้บริหารล้วนๆเลย แต่สังเกตนะครับ พวกเขาก็ยังคาดว่าจะขาดทุนในระดับ adjusted EBITDA หรือกำไรก่อนหักค่าใช้จ่ายบางอย่างอยู่ ซึ่งก็เป็นการย้ำอีกครั้งว่า ตอนนี้เป้าหมายหลักของเขาคือการเติบโต ยังไม่ใช่การทำกำไรครับ แต่แน่นอนครับว่า ภาพที่สดใสนี้ มันก็มีอีกด้านหนึ่งเสมอ การเติบโตแบบนี้มันย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยง ความท้าทาย ซึ่งบริษัทเองก็ได้เปิดเผยไว้อย่างชัดเจนในเอกสารที่ยื่นต่อ SEC นะครับว่า มีอะไรบ้างที่นักลงทุนอย่างเราๆเนี่ยต้องจับตาดูเป็นพิเศษ นี่คือปัจจัยเสี่ยงหลัก ๆ ที่บริษัทเขาระบุเอาไว้เลยนะครับ ประเด็นแรกเลยคือความล่าช้าที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในการพัฒนาจรวดนิวรอน ซึ่งเป็นโครงการที่ใช้เงินลงทุนมหาศาล ต่อมาคือความสามารถในการผนวกรวมธุรกิจที่ซื้อเข้ามาอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างเช่น GOST และก็การแข่งขันที่ดุเดือดมาก ๆ ในอุตสาหกรรมอวกาศ การเปลี่ยนแปลงนโยบายและงบประมาณของภาครัฐซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ ความล้มเหลวของผลิตภัณฑ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความล้มเหลวในการปล่อยจรวดซึ่งเป็นความเสี่ยงโดยธรรมชาติของธุรกิจนี้อยู่แล้ว และสุดท้ายก็คือปัญหาเรื่อง supply chain ของวัตถุดิบสำคัญ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความท้าทายที่บริษัทต้องบริหารจัดการให้ได้จริง ๆ ครับ สรุปแล้วนะครับ เรื่องราวของ Rocket Lab ในตอนนี้ มันก็คือการเดิมพันครั้งใหญ่ดีๆ นี่เอง พวกเขากำลังนำรายได้ที่ทำสถิติใหม่ทั้งหมด ไปทุ่มให้กับการเติบโตในอนาคต ดังนั้นคำถามสำคัญที่สุดที่ต้องตอบให้ได้ก็คือ เดิมพันครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ Rocket Lab จะสามารถฟันฝ่าความเสี่ยงทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนรายได้ที่สวยหรูในวันนี้ ให้กลายเป็นกำไรที่ยั่งยืนในวันหน้าได้จริงหรือเปล่า คำตอบของคำถามนี้แหละครับ คือสิ่งที่จะกำหนดอนาคตของบริษัท และเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การแกะรอยอนาคตของการเดินทางทางอากาศไปกับ Joby Aviation นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายงานผลประกอบการไตรมาส 3 ล่าสุดของพวกเขากัน ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเผยให้เห็นภาพที่contrast กันสุดๆ เลยครับ ด้านหนึ่งคือรายได้ที่เติบโตแบบก้าวกระโดด แต่อีกด้านก็คือตัวเลขขาดทุนมหาศาล เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเบื้องหลังตัวเลขพวกนี้มันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ แล้วทิศทางของ Joby จะเป็นยังไงต่อไป คือถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดจากรายงานฉบับนี้นะครับ มันสรุปได้ในประโยคสั้นๆ แต่ชัดเจนมากเลยฮะ นั่นก็คือการสร้างอนาคตของการเดินทางทางอากาศเนี่ย มันมีราคาที่ต้องจ่ายแพงมาก นี่คือเรื่องราวของความฝันอันยิ่งใหญ่ที่มาพร้อมกับต้นทุนทางการเงินที่สูงลิ่วจริงๆครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไล่ดูกันไปทีละประเด็นเลยนะฮะ รวมทั้งหมด 5 เรื่องด้วยกัน เริ่มจากทำความเข้าใจภารกิจหลักของเขาก่อน จากนั้นไปดูตัวเลขรายได้ที่น่าทึ่งในไตรมาสล่าสุด แล้วค่อยพลิกไปดูเหรียญอีกด้าน คือต้นทุนที่ต้องจ่ายไปเพื่อแลกกับนวัตกรรม จากนั้นเราจะมาประเมินด่านหินสำคัญ ทั้งเรื่องกฎระเบียบและความเสี่ยงต่างๆ และปิดท้ายด้วยการวิเคราะห์กลยุทธ์ของเขาในสนามแข่งที่ดุเดือดนี้ครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขการเงินเนี่ย เราต้องเข้าใจหัวใจของบริษัทเขาก่อนว่าเป้าหมายหลักของ Joby คืออะไร นั่นก็คือภารกิจในการสร้างการเดินทางบนท้องฟ้าด้วยพลังงานไฟฟ้าครับ เทคโนโลยีหัวใจหลักของ Joby เลยเนี่ยเขาเรียกว่า eVTOL นะครับ มันย่อมาจากอากาศยานขึ้นลงแนวดิ่งด้วยไฟฟ้า คือให้นึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนเป็นลูกผสมระหว่างเฮลิคอปเตอร์กับโดรน ที่ใช้ไฟฟ้าล้วนๆ ข้อดีคือมันจะเงียบมาก แล้วก็สะอาดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสุดๆ เหมาะกับการบินในเมืองที่รถติดๆเลยเนี่ยแหละครับ คือภาพอนาคตที่ Joby กำลังพยายามสร้างอยู่ แต่ทีเด็ดของ Joby เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่การสร้างเครื่องบินแล้วขายนะฮะ วิสัยทัศน์ของเขามันไปไกลกว่านั้นอีก คือเขาต้องการเป็นผู้บริการแท็กซี่อากาศแบบครบวงจรไปเลย คือทำเองทุกอย่าง คล้ายๆกับที่ Apple ออกแบบทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นั่นแหละครับ Joby ก็อยากจะคุมตั้งแต่การผลิตเครื่องบิน ไปจนถึงแอปที่ใช้เรียกการบริการลูกค้า เพื่อให้ทุกอย่างมันราบรื่นไร้รอยต่อที่สุด เอาละครับ มาถึง part ที่ 2 กันแล้ว ไตรมาสที่ 3 ปี 2025 ไตรมาสแห่งการเติบโต ซึ่งไตรมาสนี้แหละครับ เป็นไตรมาสที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ครั้งใหญ่ ที่เรียกว่าพลิกโฉมหน้าการเงินของบริษัทไปเลย ก่อนจะไปดูตัวเลขจริงๆ เนี่ยอยากให้ลองนึกภาพตามกันเล่นๆ ก่อนนะครับว่า จากปีก่อนที่รายได้ยังอยู่แค่หลักหมื่นดอลลาร์เนี่ย คิดว่าไตรมาสนี้มันจะโตไปได้สักแค่ไหนกันเชียว และนี่คือคำตอบครับ คือมันน่าทึ่งมากนะฮะ จากรายได้แค่ 28,000 ดอลลาร์ในไตรมาสเดียวกันของปีก่อน พุ่งพรวดเดียวไปเป็นกว่า 22.5 ล้านดอลลาร์ครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด จากหลักหมื่นกลายเป็นหลัก 10 ล้านภายในปีเดียว นี่มันคือการเติบโตที่เปลี่ยนโฉมบริษัทไปเลย เอ แล้วรายได้มหาศาลขนาดนี้มันมาจากไหนกันล่ะ คำตอบก็คือ ยังไม่ใช่จากการขายเครื่องบิน eVTOL นะครับ แต่มาจากดีลใหญ่ที่ถือว่าเป็น game changer ของไตรมาสนี้เลย นั่นก็คือการเข้าซื้อกิจการ Blade Urban Air Mobility เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2025 ที่ผ่านมานี้เอง ดีลนี้ต้องบอกว่ามันฉลาดมากเลยครับ เพราะการซื้อ Blade เนี่ยมันเหมือนได้ทางลัดมาเลย คือได้ทั้งบริการนายหน้าเช่าเหมารำทางอากาศที่มีอยู่แล้วทำให้รับรู้รายได้ได้ทันทีในตลาดสำคัญอย่างนิวยอร์ก แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือได้ฐานลูกค้า ได้ทีมงานที่เชี่ยวชาญ และที่สำคัญสุดๆ คือได้connection กับสนามบินต่างๆ มาเลยทันที เป็นการซื้อเวลาและลดความเสี่ยง เพื่อปูทางไปสู่อนาคตได้ดีมากๆเลยครับ โอเค พอเราเห็นตัวเลขรายได้ที่มันดูสวยหรูไปแล้วเนี่ย คราวนี้เรามาพลิกดูเหรียญอีกด้านกันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือต้นทุนมหาศาลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนวัตกรรมพวกนี้ ซึ่งมันสะท้อนออกมาในบรรทัดสุดท้ายของงบการเงินอย่างชัดเจน ภาพนี้มันฟ้องทุกอย่างเลยครับ ดูแท่งรายได้ 22.6 ล้านดอลลาร์สิครับ แทบจะเป็นแค่เศษเสี้ยวเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายด้านวิจัยและพัฒนาหรือ R&D ที่ปาเข้าไป 149.2 ล้าน แต่นั่นยังไม่พีคเท่านะครับ ตัวเลขขาดทุนสุทธิเนี่ยสูงถึง 401.2 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว พูดง่ายๆก็คือทุกๆ 1 ดอลลาร์ที่หามาได้เนี่ย Joby ต้องจ่ายไปกับการวิจัยและพัฒนาเกือบ 7 ดอลลาร์เลยทีเดียว แล้วถ้าเทียบกับปีก่อนนะครับ สถานการณ์มันหนักกว่าเดิมอีก ตัวเลขขาดทุนสุทธิเนี่ยโตขึ้นเกือบ 3 เท่าเลยนะครับ จาก 143.9 ล้านดอลลาร์ มาเป็น 401.2 ล้านดอลลาร์ อันเนี้ยแหละครับที่เขาเรียกว่า cash burn หรืออัตราการเผาเงินสดที่มันสูงมากๆ คือใช้เงินทุนที่มีอยู่ไปเร็วกว่าที่จะสร้างรายรับกลับเข้ามาได้ แล้วพอมาดูในมุมของนักลงทุนนะครับ ผลขาดทุนต่อหุ้นก็จะอยู่ที่ 48 เซนต์สำหรับไตรมาสนี้ นี่แหละครับ คือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อเดิมพันกับอนาคตของการเดินทาง เอาล่ะครับ นอกจากเรื่องเงินเงินทองทองที่ท้าทายแล้วเนี่ย มันยังมีด่านหินอื่นๆอีกนะครับ ที่ขวางกั้นระหว่างไอเดีย กับการเอาไปทำเป็นธุรกิจจริง ๆ ได้ นั่นก็คือเรื่องความเสี่ยงและกฎระเบียบต่างๆ ด่านที่ใหญ่ที่สุดด่านหนึ่งเลยก็คือการขอใบรับรองจาก FAA ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลการบินของสหรัฐ กระบวนการนี้คือโหดหินและซับซ้อนมากนะครับ มี 5 ขั้นตอน ตอนนี้โจบี้มาถึงขั้นตอนที่ 4 แล้ว คือการทดสอบ ซึ่งก็ถือว่ามาไกลมากๆนะครับ แต่ด่านสุดท้ายคือการอนุมัติเนี่ย เป็นด่านปราบเซียนเลย ไม่มีอะไรรับประกันได้ แล้วก็อาจจะใช้เวลานานกว่าที่คิดไว้ก็ได้ ในรายงานของเขาเองเนี่ยก็list ความเสี่ยงไว้ชัดเจนเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่แข่งที่ดุเดือด ไม่ใช่แค่บริษัท eVTOL ด้วยกันนะ แต่รวมถึงบริการภาคพื้นดินอย่างพวกรถไฟความเร็วสูงด้วย แล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบที่อาจจะล่าช้าหรือเปลี่ยนแปลงไปมา เรื่องการเผาเงินสดที่ต้องหาเงินมาเติมตลอดเวลา และโจทย์ที่ยากที่สุดเลยก็คือ จะทำยังไงให้มีคนใช้บริการเครื่องบินเยอะพอที่จะคุ้มทุนและทำกำไรได้ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ แล้วโจบี้เขามีแผนรับมือกับความท้าทายทั้งหมดนี้ยังไง เรามาดูแผนในอนาคตของเขากันในการแข่งขันครั้งนี้ครับ คือเขาไม่ได้เทหมดหน้าตักไปที่ทางเดียวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยฉลาดมาก Joby วางแผนสู่ตลาดไว้ 3 ทางหลักๆ เลย 1 คือทำเองเลย เปิดบริการแท็กซี่อากาศของตัวเอง ซึ่งถ้าทำสำเร็จอันเนี้ยกำไรดีสุด 2 คือขายเครื่องบินให้ลูกค้าไปเลยตรงๆ อย่างเช่นรัฐบาลหรือบริษัทใหญ่ๆ และ 3 ก็คือไปจับมือกับ partner ในตลาดต่างประเทศ แผนแบบนี้มันช่วยกระจายความเสี่ยงและเปิดช่องทางรายได้หลายทางครับ ถ้าเราดูไทม์ไลน์นี้จะเห็นเลยว่านี่คือการเดินทางที่ยาวนานมากนะฮะ ตั้งแต่ก่อตั้งในปี 2009 ผ่านจุดสำคัญมาเรื่อยๆ จนมาถึงดีลใหญ่ที่ซื้อ Blade ในปี 2025 และตอนนี้ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่เป้าหมายปี 2026 ที่จะเป็นปีแรกที่ได้เห็นเที่ยวบินโดยสารจริง ๆ ซึ่งมันจะเป็นบทพิสูจน์ทุกอย่างที่ลงทุนลงแรงกันมาเลยครับ และเพื่อย้ำให้เห็นว่าเขามั่นใจในแนวทางนี้แค่ไหน ในรายงานเขาเขียนไว้ชัดๆ เลยครับว่า เราเชื่อว่าโมเดลธุรกิจแบบครบวงจรนี้ จะสร้างผลตอบแทนทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในระยะยาว ขณะเดียวกันก็ทำให้เราสามารถควบคุมทุกอย่างได้ตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งนี่ก็เหมือนเป็นคำประกาศกร้าวเลยนะฮะว่าเขาเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์นี้จริง ๆ สุดท้ายนี้ก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดที่สรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมานะครับ คือ Joby เนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน มีความคืบหน้าที่จับต้องได้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีตัวเลขขาดทุนที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ และมีคู่แข่งที่น่ากลัว คำถามก็คือพวกเขาจะไปถึงฝั่งฝัน และเป็นผู้ชนะในสงครามบุกเบิกน่านฟ้าครั้งนี้ได้หรือเปล่า นี่คือคำถามที่นักลงทุนทุกคนคงต้องจับตามองกันต่อไปครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลการลงทุนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆ นั่นก็คือ Archer Aviation ครับ บริษัทที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเดินทางบนท้องฟ้าเลยก็ว่าได้ เราจะมางัดแงะแกะเกาตัวเลขในรายงานผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 2025 ของเขากันครับ เพื่อดูว่าเบื้องหลังตัวเลขเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้าง ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ มาจากเอกสารฟอร์ม 10Q ที่ทางบริษัทเขายื่นต่อกลตของสหรัฐโดยตรงเลยนะครับ ไม่ได้เอามาจากที่อื่นเลย เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขกันแบบจริงจังเนี่ย ผมว่าเรามาทำความเข้าใจภาพใหญ่ของ Archer กันก่อนดีกว่าว่า เขาฝันจะทำอะไรกันแน่ นี่คือคำพูดที่ยกมาจากเอกสารของบริษัทเองเลยนะครับ เขาบอกว่าเราวางแผนที่จะให้บริการแบ่งปันการเดินทางทางอากาศโดยตรงถึงผู้บริโภค ในเขตเมืองใหญ่ที่ได้รับเลือกรอบโลก โอ้โห แค่นี้ก็เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าเขาไม่ได้จะสร้างเครื่องบินมาขายอย่างเดียวนะ แต่เขากำลังจะสร้างระบบนิเวศทั้งหมดเลยสำหรับการเดินทางทางอากาศส่วนบุคคลในเมือง หรือที่เรียกเท่ๆว่า Urban Air Mobility นั่นเองครับ โอเค เพื่อให้เราตามเรื่องไปพร้อมๆกัน วันนี้เรามี 5 ประเด็นหลักที่จะมาดูกันครับ เราจะเริ่มจากความฝันเรื่องแท็กซี่บินได้ของเขา แล้วไปดูตัวเลขการเงินจริง ๆ ในไตรมาส 3 จากนั้นจะไปดูกันว่าเขาเอาเงินจากไหนมาขับเคลื่อนความฝันนี้ ตามด้วยการเดิมพันครั้งสำคัญสำคัญที่เพิ่งเกิดขึ้น และสุดท้ายเราจะมาวิเคราะห์กันว่าเส้นทางสู่การทำกำไรของ Archer เนี่ยมันยังอีกไกลแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ มาครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย ความฝันแท็กซี่บินได้ของ Archer มาดูกันครับว่าวิสัยทัศน์ของเขาคืออะไรกันแน่ พอมาดูแผนธุรกิจของเขาเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาวางเกมมาดีมากครับ คือไม่ได้มีขาเดียว แต่ตั้งอยู่บน 2 เสาหลักที่ชัดเจนมากๆเลย เสาแรกคือฝั่งพาณิชย์ ซึ่งอันนี้ก็แตกได้อีก 2 ทางนะ คือ 1. ขายเครื่องบิน eVTOL รุ่น Midnight ของเขาไปเลยตรงๆ กับอีกทางคือเปิดบริการแท็กซี่อากาศของตัวเองซะเลย เรียกว่า Archer UAM ส่วนเสาที่ 2 อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือธุรกิจฝั่งการป้องกันประเทศครับ พูดง่ายๆ คือขายเทคโนโลยีกับเครื่องบินให้กองทัพนั่นแหละ การทำแบบนี้มันฉลาดมากนะครับ เพราะเป็นการกระจายความเสี่ยงและหาช่องทางรายได้หลายๆ ทางตั้งแต่แรกเลย โอเคครับ เราเห็นภาพฝันที่ยิ่งใหญ่กันไปแล้ว ทีนี้แหละครับ ถึงเวลาที่เราต้องกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง มาดูตัวเลขกันบ้างคำถามง่ายๆเลยคือ ความฝันที่ว่าเนี่ยราคาเท่าไหร่ ต้นทุนของนวัตกรรมระดับนี้มันมหาศาลขนาดไหนกันเชียว และตัวเลขแรกที่กระแทกตาเราเลย จากงบกำไรขาดทุนก็คือ เลข0ครับ0ดอลลาร์ถ้วน ใช่ครับ ฟังไม่ผิด นี่คือรายได้รวมของบริษัทในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมา มันบอกอะไรเรา มันบอกเราว่า Archer ยังเป็นบริษัทที่อยู่ในช่วง pre-revenue ครับ คือยังไม่มีรายได้จากการขายสินค้าหรือบริการเข้ามาเลย ทุกอย่างยังอยู่ในขั้นตอนการวิจัย พัฒนา และก็ขอใบอนุญาตนั่นเองครับ
พอรายรับเป็นศูนย์แต่รายจ่ายมีตลอด แน่นอนว่าผลที่ตามมาก็คือการขาดทุนสุทธิครับ ดูเฉพาะไตรมาส 3 ไตรมาสเดียวเนี่ยอาร์เชอร์ขาดทุนไปเกือบ 130 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นต่อหุ้นก็คือขาดทุนหุ้นละ 0.20 ดอลลาร์ ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าต้นทุนในการสร้างนวัตกรรมเปลี่ยนโลกเนี่ยมันสูงลิบลิ่วจริง ๆ
แล้วไอ้เงินที่ขาดทุนไปเกือบ 130,000 ล้านเนี่ยมันหายไปไหนหมด มาดูที่ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานกันครับ กราฟแท่งนี้โชว์ชัดเลย โอ้โห เห็นไหมครับว่าเงินส่วนใหญ่หรือ 120.7 ล้านดอลลาร์เนี่ยถูกทุ่มไปที่การวิจัยและพัฒนาหรือ R&D ซึ่งมันก็ make sense นะครับ เพราะนี่คือหัวใจหลักของบริษัทเลย คือการสร้างเครื่องบินและเทคโนโลยี ส่วนที่เหลืออีกประมาณ 54 ล้าน ก็เป็นค่าใช้จ่ายทั่วไปและค่าบริหารจัดการต่างๆ ถือว่าเป็นโครงสร้างค่าใช้จ่ายที่ปกติมากสำหรับบริษัทเทคโนโลยีที่กำลังปั้นผลิตภัณฑ์ของตัวเองอยู่ครับ
ทีนี้คำถามสำคัญเลยก็คือ อ้าว ไม่มีรายได้ขาดทุนยับขนาดนี้ แล้วบริษัทจะอยู่รอดได้ยังไง เขาเอาเงินที่ไหนมาหมุน นี่แหละครับคือประเด็นต่อไปที่เราจะมาดูกันว่า เชื้อเพลิงที่หล่อเลี้ยงความฝันของอาร์เชอร์เนี่ยมันมาจากไหน แล้วมีมากพอหรือเปล่า และนี่คือคำตอบครับ ตัวเลขน่าทึ่งมาก อาร์เชอร์มีสภาพคล่องรวมทั้งเงินสด รายการเทียบเท่าเงินสดและเงินลงทุนระยะสั้น ณ สิ้นไตรมาส 3 อยู่ที่ประมาณ 1.64 คูณพันล้านดอลลาร์ โอ้โห นี่แหละครับที่เขาเรียกกันว่า War Chest หรือคลังกระสุนก้อนโตที่ทำให้เขาสามารถเดินหน้าลุยต่อได้สบายๆ แม้จะยังไม่มีรายได้เข้ามาเลยสักบาท เงินก้อนนี้มันก็เหมือนน้ำมันเต็มถัง ที่พร้อมจะพาเครื่องบินลำนี้ทะยานไปสู่การเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ และมันยังสะท้อนความเชื่อมั่นอย่างมหาศาลของนักลงทุน ที่มีต่อวิสัยทัศน์ของบริษัทด้วยครับ แล้วเงินเป็นพันๆล้านเนี่ยเขาไปเอามาจากไหนกัน ถ้าดูในเอกสารจะเห็นว่าเขามีวิธีระดมทุนหลักๆ อยู่ 3 รูปแบบนะครับ พูดภาษาบ้านๆเลยก็คือ 1. เขาไปเสนอขายหุ้นโดยตรงให้กับนักทุนสถาบันรายใหญ่ๆ 2. คือค่อยๆ ทยอยขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไปเรื่อยๆ ผ่านโปรแกรมที่เรียกว่า ATM โปรแกรมเพื่อไม่ให้ราคาหุ้นตกใจ และ 3 คือการขายหุ้นแบบเจาะจงให้กลุ่มนักลงทุนเฉพาะทางหรือที่เรียกว่า PIPE นี่เป็นเครื่องมือทางการเงินที่เขาใช้เพื่อเติมเงินสดเข้าบริษัทอย่างต่อเนื่องทำให้มีเงินพอสำหรับแผนงานยาวๆของเขาครับ
โอเคครับ เราดูตัวเลขในงบไตรมาส 3 กันไปพอสมควรแล้ว ทีนี้เรามามองไปข้างหน้ากันบ้างดีกว่า มาดูการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลย ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะยังไม่อยู่ในตัวเลขของไตรมาส 3 นะครับ แต่มันส่งผลต่ออนาคตของบริษัทแบบเต็มๆเลยละครับ
และจะเห็นเลยว่าเขาไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่าเลยครับ พอจบไตรมาส 3 ปุ๊บ เดินเกมรุกทันที ไล่มาเลยนะ เดือนตุลาไปซื้อพอร์ตสิทธิบัตรสำคัญมาจากคู่แข่งอย่างลีเลียม เพื่อเสริมแกร่งด้านเทคโนโลยี พอมาเดือนพฤศจิกาโอ้โห ข่าวใหญ่มาติดๆกันเลย วันที่ 5 พฤศจิ ประกาศเข้าควบคุมสนามบินฮอตอนในลอสแอนเจลิส พอมาอีกวันเดียววันที่ 6 ประกาศระดมทุนเพิ่มอีก 650 ล้านดอลลาร์ เห็นไหมครับว่าทุกการเคลื่อนไหวเนี่ยมันคือการเร่งสปีดแบบสุดๆ เพื่อพุ่งไปสู่เป้าหมายการให้บริการเชิงพาณิชย์ให้ได้เร็วที่สุดครับ
ไอ้ดีลซื้อสนามบินฮอซอนเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่การซื้อที่ดินเฉยๆนะ แต่นี่คือการเดิมพันเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆเลย เพราะที่นี่แหละครับที่จะกลายเป็นฐานทัพหลัก เป็นศูนย์บัญชาการแห่งแรกของเครือข่ายแท็กซี่อากาศของ Archer ใน LA การมีฮับเป็นของตัวเองแบบนี้มันจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะมาก ในการเปิดตัวบริการจริง โดยเฉพาะเป้าหมายใหญ่คือการให้บริการในช่วงมหกรรมโอลิมปิกที่ LA ปี 2028 นั่นเองครับ
มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ หลังจากที่เราดูทั้งความฝัน ตัวเลขและการเคลื่อนไหวล่าสุดกันมาหมดแล้ว ตอนนี้เราจะมาสรุปรูปยอดทั้งหมดเพื่อมองไปข้างหน้ากันครับว่าบนรันเวย์สู่การทำกำไรของ Archer เนี่ยมันมีอะไรที่รอเขาอยู่บ้าง
ตารางนี้ผมว่ามันสรุปเรื่องราวทั้งหมดของ Archer ได้ดีที่สุดเลยครับ มันคือการเปรียบเทียบระหว่างความฝันกับความเป็นจริงแบบหมัดต่อหมัดเลย ด้านซ้ายคือความฝันที่ยิ่งใหญ่ มีเครือข่ายแท็กซี่อากาศในโอลิมปิก ได้ใบรับรองจาก FAA ผลิตเครื่องบินได้เป็นพันๆลำ แต่อีกด้านหนึ่งคือความเป็นจริงที่ต้องเจอ รายได้ยังเป็นศูนย์ อัตราการเผาเงินสดสูงมาก ต้องหาเงินทุนเพิ่มตลอดเวลา แถมยังมีความเสี่ยงอีกเพียบทั้งเรื่องกฎระเบียบและการทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้จริง นี่คือภาพสองด้านของเหรียญที่นักลงทุนต้องชั่งน้ำหนักให้ดีเลยครับ โอกาสมันมหาศาล แต่ความเสี่ยงก็ไม่ใช่เล่น ๆ เหมือนกัน
และสุดท้ายเราก็กลับมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดครับ การที่ Archer มีเงินทุนเป็นพันล้าน มีสนามบินเป็นของตัวเองแล้วเนี่ย มันหมายความว่ารันเวย์ของเขาถูกเคลียร์พร้อมสำหรับเที่ยวบินเชิงพาณิชย์แล้วจริง ๆ หรือว่านี่เป็นแค่การเริ่มต้น และบททดสอบที่แท้จริง ทั้งเรื่องการขอใบอนุญาตที่แสนจะซับซ้อน การผลิตให้ได้ในสเกลใหญ่ และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างตลาดให้คนยอมรับและใช้งานจริง มันยังเป็นภูเขาลูกที่ใหญ่ที่สุดที่ขวางหน้าอยู่ คำถามนี้คงยังไม่มีใครตอบได้ในวันนี้ครับ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิด
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ